สวัสดีจ้า พบกับปุย channel ค่ะ คลิปนี้จะเป็นสำหรับ หน่วยล่างเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ปุยได้ลงคลิปหลักสิบล่างไปแล้วเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นเราสิมาตาม หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ อันนี้ก็คือหลักสิบเมื่อคืนนี้ที่ลงไปเนาะค่ะ หลักสิบ ได้ เด่นหนึ่งรองแปดเนาะ แต่คันเอามาจับชนกับ สูตรลับเนี่ย เอ้ยหนึ่งกับแปดนี่เด่นซ้ำกันค่ะพี่น้อง บัดนี้คันเอามาจับกับสูตรลับเราต้องเอาตัวรองมานำเราสิได้เด่นที่หนึ่งกับสองเนาะค่ะ เด่นกับสองสิเด่นสุด ปุยบ่ได้เขียนไว้ให้เนาะนี่ มันอาจสิเข้าตัวเด่นหรืออาจสิเข้าตัวรอง เพราะว่า เด่นกับรองมันก็บ่ต่างกันหลายค่ะ สิบสอง เด่นแค่มีแค่สิบสองสูตรจ้ะ ส่วนรองก็มีสิบเอ็ดสูตรต่างกันแค่สูตรเดียวเนาะจ้ะสำหรับอัน เมื่อคืนผู้ใดยังบ่เบิ่งก็สามารถไปเบิ่งได้เนาะค่ะนี่ งวดที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ สูตรลับมันตรงกันที่หนึ่งกับเก้านี่ค่ะก็เข้าที่หลักเก้าเป็นหลักสิบ จ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สิบอกว่า หลักหน่วยก็ได้เก้าค่ะงวดที่ผ่านมานี่ ก็ถือว่าหลุดเนาะค่ะ เห็นบ่ คือมันได้ มันได้มันเด่นเก้าทั้งสิบทั้งหน่วยเลยค่ะงวดบางอย่างนี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มันก็เลยออก เก้าห้าเนาะ ปุยคิดว่าสองอันนี้นี่ เพราะบางเทื่อมันก็หลุดไปสิบไปหน่วยไปสิบไปหน่วยจั่งซี้ มันอาจสิใช้สำหรับอันเด่นเนาะค่ะ นี่จ้ะ เพราะฉะนั้น หลักหน่วยที่ปุยสิเฮ็ดมื้อนี้ ปุยก็สิเอาไปจับเป็นตัวเด่นคือกันก็คือว่าให้มันเป็นเด่นล่างไปเลยเนาะค่ะ ว่ามันสิได้ตัวเดียวกันบ่มาเบิ่งนำกันเนาะจ้า มีทั้งเบิด จักสูตร มีทั้งเบิดยี่สิบสองสูตรเนาะค่ะสำหรับหน่วยล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แสงไฟคือเป็นจั่งซี้บุ แสงไฟเฮ็ดให้เป็นสีดำๆเนาะค่ะ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่นะคะ สูตรที่หนึ่งก็สิได้ หนึ่งสองสามห้าหก สองสามห้าหก เก้าหนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ ศูนย์สามสี่ ห้าหกเจ็ดหนึ่ง แปดสี่ห้า ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หกเก้า หนึ่งสองสาม ศูนย์สาม สามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เอ้า บ่เห็น ศูนย์หนึ่งสองสาม หกเจ็ด หกเจ็ดเก้าหนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่หกแปด หก เก้า สองห้าแปดหนึ่ง ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ สาม สี่ห้าหกแปดหนึ่ง เอามีนับผิดตัวนี้นะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดโอ้มีทั้งเบิดยี่สิบเอ็ดสูตรเนาะค่ะ ไปนับผิดนี่จ้ะ ศูนย์มีจักตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์มีอยู่แปดตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนึ่งมาสิบห้าตัวไว้งวดนี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง อ้อ อยู่หันก็นับได้สิบเอ็ดเอาไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ขอไปนับมาอยู่ใส่ได้สิบเอ็ดเนาะ ได้สิบนะคะ ต่อไปสามจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โห สามมีสิบสองเนาะจ้ะ ต่อไปสี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่มีแค่เก้าเนาะค่ะ อยากบอกว่างวดนี้ปุยมักสี่เนาะค่ะ มักสี่กับมักเก้า แต่คือมาหน่อยเถอะบุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้าก็มีเก้านะจ๊ะ ต่อไปหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หกก็มีสิบเอ็ดตัว เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกเนาะค่ะ นับตัวเก่า ต่อไปแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดก็มีหก เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็มีเจ็ดตัวจ้ะ ตัวเด่นของเราก็คือเลขหนึ่งนะคะ ที่มาแรงแซงหมู่นะคะ อันดับหนึ่งเลย อันดับสองรองลงมาก็คือ เลขสาม นี่ค่ะ เขียนไว้ก่อนค่ะ เด่นหนึ่ง รอง สาม อันนี้เป็นหลักหน่วยเนาะค่ะ บัดนี้เราสิเอามาเบิ่งใส่กันเด้อบัดนี้ เบิ่งใส่กันสิเห็นได้ว่ามันชนกันที่เลขหนึ่งจ้ะพี่น้อง เนี่ย เพราะฉะนั้นไปคิดว่าละล่างน่าสิติดหนึ่งมาอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิมาหลักใด แต่คันตามสูตรลับมันก็สิมาหลักสิบค่ะ หนึ่งอาจจะมาหลักสิบ แต่ว่าเราหา เราหา อ่า อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าตามงวดที่ผ่านมาเนี่ยที่ไปบอกเนาะค่ะ มันได้เก้านำกันเนาะ เนี่ย นี่ค่ะหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยก็ได้เก้า หลักสิบก็ได้เก้านี่ค่ะ เอาตัวอย่างให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมา ก็คือว่ามันก็เข้าที่เลขเก้าเนาะค่ะ ไปคิดว่างวดนี้ ตัวเด่นมันน่าสิมาเข้าอยู่เนาะ นี่เห็นบ่ ชนกันที่เลขเก้า งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา ทั้งหน่วยและสิบชนกันที่เลขเก้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหาตัวเด่นเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินี่มันก็สิเข้า เป็นหลักไผหลักมันอยู่ในเมื่อมันเป็นจั่งซี้มันบ่เข้า เราก็ต้อง นี่ค่ะ เอาตัวเด่นไว้ก่อน อันนี้ก็เด่นที่หนึ่ง นี่จ้ะ นี่มันสิแม่นหนึ่งแปดบ่ หนึ่งสามบ่ นะคะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวสูตรล่างนี่ยังเหลืออีกอยู่เนาะค่ะ สูตรเด่นล่าง เดี๋ยวปุยสิมาเฮ็ดสูตรเด่นล่างให้เบิ่งบัดเทื่อเราเอามาจับประกบกันกับชุดนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวปุยสิหาสูตรใหม่ๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า